สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ ดอกเตอร์เจสสิก้างามถิ่นนะคะ วันนี้ก็จะมาบรรยายเรื่อง Alzheimer's disease นะคะ หรือว่าโรคอัลไซเมอร์นั่นเองนะ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เราก็มาดูความเสี่ยงกันก่อนนะคะ หรือว่า risk factor นะ ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์นั้นมีอะไรบ้างนะคะ ความเสี่ยงแรกก็คืออายุ อายุที่เพิ่มขึ้นเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดสำหรับโรคอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์นั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความชราโดยทั่วไป แต่เมื่อคุณโตขึ้น โอกาสในการพัฒนาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ตามอายุของคุณนั่นเอง การศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าทุกปีจะมีผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยใหม่ ว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ สี่ ครั้งต่อประชากร หนึ่งพัน คนนะ สำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปี อ่า แล้วก็ในบรรดาผู้ที่มีอายุระหว่าง เจ็ดสิบห้า ปีถึง แปดสิบสี่ ปี ก็จะมีผู้ที่ได้รับการ อ่า วินิจฉัยใหม่ว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ถึง สามสิบสอง ครั้งต่อประชากร หนึ่งพัน คน และสำหรับผู้ที่มีอายุ แปดสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะมีผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยใหม่ถึง เจ็ดสิบหก ครั้งต่อประชากร หนึ่งพัน คนค่ะ ความเสี่ยงต่อมานะคะ ก็คือผู้ที่มีประวัติครอบครัวและพันธุกรรม ความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์จะค่อนข้างสูงขึ้น หากญาติสายตรงนะ พ่อแม่หรือพี่น้องของคุณเป็นโรคนี้ ยีนในครอบครัวจะส่งผลต่อความเสี่ยง อย่างไรนั้นไม่สามารถอธิบายได้ แต่ปัจจัยทางพันธุกรรมนั้นเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวหมอเจ๊จะ อ่า สรุปคร่าวๆให้ฟังนะคะ คือปัจจัยพันธุกรรมที่เข้าใจได้ดีก็คือรูปแบบของยีน อะโพลิโพโปรตีน หรือว่า อ่า รูปแบบของยีน อะโพ อี สี่ อะโพ อี โฟร์ นะคะ เพิ่มความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่มีอะลีน เอ่อ อะโพ อี โฟร์ เนี่ยนะคะ อะโพ อี อี โฟร์ เนี่ยนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มียีนรูปแบบนี้นั้นจะ เอ่อ มีโรคพัฒนาเกิดขึ้นได้นะคะ นักวิทยาศาสตร์พบการเปลี่ยนแปลงที่หาได้ยากในยีน สาม ยีนที่จะ เอ่อ รับประกันได้ว่าบุคคลที่ได้รับยีนใดยีนหนึ่งนี้จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะมีสัดส่วนน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ ความเสี่ยงต่อมานะคะ ก็คือสำหรับผู้ที่ อ่า มีภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะ หลายคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมก็จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ สิ่งนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการมีโครโมโซมที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ชุดนะคะ โครโมโซม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นั้นจะเป็น อ่า ยีนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโปรตีนที่นำไปสู่การสร้างเบต้าอะไมลอยด์ ไอ้เจ้าเบต้าอะไมลอยด์นี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนของเบต้าอะไมลอยด์ก็จะกลายเป็นคราบจุลินทรีย์ในสมอง หรือถ้าเราพูดง่ายๆก็คือเป็นขยะในสมองนั่นเองนะคะ อาการมักจะปรากฏขึ้น สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนในผู้ที่มีดาวน์ซินโดรม ที่จะเกิดเร็วกว่าประชากรปกติทั่วไปนะคะ ก็คือกล่าวง่ายๆก็คือสมมุติว่าคนทั่วไปจะเป็นอัลไซเมอร์ตอนอายุประมาณ เจ็ดสิบ ใช่ไหม แต่ เอ่อ คนที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็จะเป็นก่อนประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เพศนะ โดยรวมแล้วนะคะ ผู้หญิงก็จะเป็นโรคนี้มากกว่า เพราะว่าส่วนมากผู้หญิงก็จะมีอายุยืนกว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ โรคความอ่อนด้อยทางปัญญาหรือว่า เอ็ม ซี ไอ นะคะ ก็คือว่าเป็นสติปัญญาบกพร่องอะนะคะ คนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาเล็กน้อยหรือว่าโรค เอ็ม ซี ไอ นั้น จะมีความจำแล้วก็มีทักษะการคิดอื่นๆลดลงนะคะ ซึ่งมากกว่าปกติตามอายุของบุคคลนั้น อ่า แต่การลดลงก็ไม่ได้ขัดขวางบุคคลนั้นจากการทำงานในสังคมหรือสภาพแวดล้อมการทำงานนะ อย่างไรก็ตามผู้ที่มีภาวะ เอ็ม ซี ไอ ก็จะมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมนะคะ เมื่อ เอ็ม ซี ไอ นั้นส่งผลต่อความจำเป็นส่วนใหญ่ ภาวะนี้ก็จะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปสู่ภาวะสมองเสื่อมเนื่องจากโรคอัลไซเมอร์ การวินิจฉัยโรค เอ็ม ซี ไอ ทำให้ อ่า คนที่ได้รับการวินิจฉัยนั้นจะให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะ เพราะว่าจะมีการ เอ่อ หากลยุทธ์เพื่อชดเชยการสูญเสียความทรงจำเนาะ เพราะว่าเราจะมีการนัดเนาะ นัดหมายคุณหมอจะมีการนัดหมายมาดูแลสุขภาพเป็นประจำเพื่อติดตามอาการนั่นเองนะ เราก็จะต้องดู อ่า การพัฒนาการพัฒนาของโรคนี้นะ ก็จะทำให้คนที่เป็นโรค เอ็ม ซี ไอ นั้น อ่า เข้าถึงการตรวจอัลไซเมอร์ได้ ได้เร็วกว่าคนปกตินั่นเองนะคะ มาอีกความเสี่ยงหนึ่งนะคะ ก็คือผู้ที่ได้รับการ อ่า บาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ จากการศึกษาหลายชิ้นนะคะ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปที่ได้รับการ อ่า บาดเจ็บที่สมองหรือว่า ที บี ไอ นั้นมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นต่อภาวะสมองเสื่อมแล้วก็โรคอัลไซเมอร์ ความเสี่ยงจะยิ่งสูงขึ้นนะคะ ในผู้ที่มี ที บี ไอ ที่รุนแรงแล้วก็หลายรายการการศึกษาบางชิ้นพบว่าความเสี่ยงอาจจะมากที่สุดภายใน หก เดือนแรกถึง สอง ปีหลังจากได้รับการบาดเจ็บทาง เอ่อ ศีรษะนะคะ ต่อมานะคะ Air Pollution หรือว่ามลพิษทางอากาศเนาะ ก็คือการศึกษาในสัตว์ทดลองนั้นพบว่าฝุ่นละอองในอากาศสามารถเร่งการสลายของระบบประสาทได้ จากการศึกษาในมนุษย์นะคะ พบว่าผู้ที่ได้รับการสัมผัสมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะพวกไอเสียจากรถยนต์นะคะ หรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการจราจรติดขัดอยู่ในเมืองใหญ่ การเผาไหม้นะคะ ต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งการเผาป่านะคะ ก็มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมมากขึ้นนะคะ และอีก อีก อีก อีกข้อหนึ่งก็คือผู้ที่บริโภคแอลกอฮอล์นะคะ มากเกินไป เป็นที่รู้กันว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากนั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสมอง อ่า เรื่องนี้ก็รู้กันมาช้านานแล้วนะคะ แต่การศึกษาแล้วก็บท บทวิจัยงานวิจัยหลายชิ้นนะคะ พบความผิดปกติของการใช้แอลกอฮอล์มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของภาวะสมองเสื่อม โดยเฉพาะภาวะสมองเสื่อมที่ เริ่มมีอาการในระยะเริ่มต้นค่ะ Risk Factor ต่อมานะคะ ก็คืออันนี้สำคัญมากเนาะ ก็คือ Poor Sleep Pattern ก็คือรูปแบบการนอนหลับที่ไม่ดี จากการวิจัยนั้นพบว่ารูปแบบการนอนที่ไม่ดี เช่น ปัญหานอนหลับหรือการนอนหลับที่ไม่สนิทนะ หรือว่านอนน้อยเกินไป มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ ต่อมาก็คือไลฟ์สไตล์ของสุขภาพหัวใจนะคะ การวิจัยนั้นแสดงให้เห็นว่าปัจจัยเสี่ยงเดียวกันที่เกี่ยวข้องกับการเป็นโรคหัวใจอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นภาวะสมองเสื่อมนะคะ ยังไม่ชัดเจนว่าปัจจัยเหล่านี้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะสมองเสื่อม โดยการทำให้การเปลี่ยนแปลงของสมองเสื่อมหรือทำให้การเกิดการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดสมองหรือไม่นะ แต่ว่าก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะสำหรับผู้ป่วยที่เอ่อเป็นโรคหัวใจนะคะ หรือว่าเป็นหลอดเลือดตีบตันนั้น ก็จะสังเกตได้ว่ามีการ ได้รับการวินิจฉัยมีความสัมพันธ์กับการเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ การขาดการออกกำลังกายนะคะ lack of เอ่อ lack of exercise นะคะ obesity หรือว่าโรคอ้วนนะคะ การสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าการได้รับควันบุหรี่มือสอง นะ ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง เบาหวานชนิดที่สองที่ควบคุมได้ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นหากท่านมีคอเลสเตอรอลสูง หรือว่าเป็นเบาหวานนะคะ ก็ต้องคุมน้ำตาล คุมคอเลสเตอรอล หรือคุมความดันให้ให้ดีนะคะ เพราะว่าหากควบคุมได้ไม่ดี ปัจจัยเหล่านี้ก็จะ เอ่อ เป็นความเสี่ยงนะคะ ที่ทำให้ก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้นะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงของคุณได้ในระดับหนึ่งนะ ตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ แล้วก็อาหารไขมันต่ำเพื่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยผักและผลไม้มีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่ลดลงของการเกิดอัลไซเมอร์นะคะ การเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ การมีส่วนร่วมทางสังคม จากการศึกษาพบว่าการเข้าสังคมนะคะ และก็การมีความเสี่ยง มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่กระตุ้นจิตใจนะคะ ตลอดจน การศึกษานะคะ ผู้ที่มีการศึกษา น้อยนะ หรือว่าการศึกษาต่ำนั้นก็คือมีความเสี่ยงต่อการเกิดอัลไซเมอร์ได้มากกว่านะคะ ก็คือพูดง่ายๆเราต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ตลอดเวลาจะทำให้เราลดความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ มานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์นั้นเป็นอย่างไรนะคะ สาเหตุที่แท้จริงของโรคอัลไซเมอร์ยังไม่เป็นที่เข้าใจแน่ชัด แต่ในระดับพื้นฐานนั้น โปรตีนในสมองไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ สิ่งนี้เองจะรบกวนการทำงานของเซลล์สมองนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเซลล์ประสาทนะ แล้วก็จะกระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมา เช่น เซลล์ประสาทเสียหาย แล้วก็การสูญเสียการเชื่อมต่อกันนะ ในที่สุดนะ เซลล์ประสาทนั้นก็จะตายนะคะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสำหรับคนส่วนใหญ่โรคอัลไซเมอร์นั้นเกิดมาจากการผสมผสานกันระหว่างปัจจัยทางพันธุกรรม วิถีชีวิต และก็สิ่งแวดล้อม ที่มีผลต่อสมอง ในเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ในกรณีที่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นโรคอัลไซเมอร์เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งเกือบจะรับประกันได้นะคะว่าบุคคลนั้นจะหรือว่าบุคคลใดนะจะเป็นโรคนี้ ในกรณีนี้นะคะ โรคมักจะเริ่มขึ้นในวัยกลางคน การพัฒนาของโรคก็จะเริ่มหลายปีก่อนที่จะมีอาการแรกเลยนะคะ ความเสียหายส่วนใหญ่มักจะเริ่มเกิดขึ้นในบริเวณสมองส่วนที่ควบคุมความจำนะคะ การสูญเสียเซลล์ประสาท แล้วก็จะแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆ ในสมองรูปแบบที่สามารถคาดเดาได้นะคะ ส่วนในระยะท้ายของโรคนั้น สมองก็จะหดตัวเล็กลง เล็กลง เล็กลงนะคะ อ่า อันนี้เป็นภาพนะ ดูจากในไดอะแกรมภาพก็รูปบนก็จะเป็นสมองปกตินะคะ ส่วนรูปล่างก็จะเป็นสมองของคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี beta amyloid plaque เห็นไหมคะ ในเซลล์ประสาทนะ นักวิจัยนะคะ นักวิจัยก็จะพยายาม ทำความเข้าใจสาเหตุของเจ้าโรคอัลไซเมอร์นะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งเน้นไปที่บทบาทของโปรตีนที่อยู่ในสมองที่เราเรียกว่า beta amyloid นะคะ beta amyloid ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโปรตีนที่มีขนาดใหญ่ เมื่อชิ้นส่วนเหล่านี้นะ ก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเป็นก้อนนะคะ เจ้า beta amyloid เมื่อจับตัวกันเป็นก้อนเนี่ยก็จะมีผลกระทบที่เป็นพิษต่อเซลล์ประสาทนะคะ ก็จะขัดขวางการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองนะ ไอ้กลุ่มก้อนเหล่านี้เอง มันก็จะตกตะกอนจับตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เราเรียกว่า amyloid plaque หรือแผ่นอะไมลอยด์นะคะ แล้วก็รวมกับเศษอื่นๆด้วยนะ มันก็จะจับกันกับเซลล์อื่นๆจนยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ในสมองเราก็จะมีโปรตีนเทานะคะ มี ส่วนสนับสนุนภายในเซลล์สมอง แล้วก็จะมีระบบการขนส่งเพื่อนำสารอาหารแล้วก็สิ่งที่จำเป็นต่างๆนะ ในผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์เจ้าโปรตีนเทาเนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่างไปนะ แล้วก็ ระเบียบโครงจัดระเบียบโครงสร้างที่เราเรียกว่า neurofibrillary นะคะ มันก็จะพันกันยุ่งเหยิงกันไปหมดเลย มันจะทำให้รบกวนการขนส่งของระบบสื่อประสาทเนี่ย แล้วก็เซลล์ประสาทเนี่ยเสียหายนะ ที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถ กำจัดไอ้เจ้าขยะของ ของ ของสมองหรือเราเรียกว่า เบต้าอะไมลอยด์เนี่ยที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอดนอนหรือนอนไม่พอนอนน้อยเกินไปเนี่ยสมองของเราก็จะไม่มีเวลาในการ คือไม่มีเวลาพอที่จะมาไอ้ กำจัดเจ้าเบต้าอะไมลอยด์นะ เพราะฉะนั้นการนอนจึงเป็นสิ่งสำคัญนะ ก็จะสังเกตขึ้นได้นะคะว่าคนที่ อดนอนนอนน้อยบางทีเราหลงหลงลืมลืมใช่ไหมคะ เหมือนจะแบบประสาทหลงหลงลืมลืมนั่นเองก็คือเจ้าเบต้าอะไมลอยด์เนี่ยมันมันเป็น เป็นขยะที่อยู่ในเซลล์ประสาทนะคะ มันมันมีมากเนาะร่างกายกำจัดเองได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นเราจำเป็นนะคะที่ห้ามอดนอนนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ symptom กันบ้างนะคะ หรือว่าอาการเนาะ อาการของโรคอัลไซเมอร์นะคะ ก็จะมีการ สูญเสียความทรงจำนะคะ หรือว่า memory loss เนาะ การสูญเสียความทรงจำก็คือเป็นอาการสำคัญของโรคอัลไซเมอร์ เป็นสัญญาณเริ่มต้นนะ ได้แก่ปัญหาในการจดจำเหตุการณ์ หรือว่าการสนทนาล่าสุด เมื่อความจำแย่ลงนะคะ อาการอื่นๆก็จะพัฒนาขึ้นไปด้วยเมื่อโรคดำเนินไป ในตอนแรกคนที่เป็นโรคนี้อาจจะรู้ตัวนะคะว่ามีปัญหาในการจดจำสิ่งต่างๆ แล้วก็การคิดอย่างชัดเจน แต่เมื่ออาการแย่ลงนั้น เขาก็จะเริ่มไม่รู้ตัวนะ สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนอาจจะเริ่มสังเกตเห็นปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของ หน่วยความจำหรือว่า memory นั่นเองนะคะ ทุกคนมีความจำเสื่อมในบางครั้ง แต่การสูญเสียความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์ยังคงมี อยู่และแย่ลงเมื่อเวลาผ่านไป การสูญเสียความทรงจำนั้นจะทำให้ส่งผลต่อความสามารถในการทำงานที่ทำประจำหรือในที่ทำงานหรือที่บ้านนะคะ เช่นผู้ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์อาจจะพูดประโยคและคำถามซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไปนะคะ ลืมการสนทนา ลืมการนัดหมายหรือเหตุการณ์ต่างๆ วางของผิดที่มักจะวางไว้ในที่ที่ ไม่เข้าท่าเข้าทางนั่นเองนะคะ หลงทางในสถานที่ที่พวกเขาเคยรู้จักดีนะคะ ในที่สุดก็จะลืมชื่อสมาชิกในครอบครัว แล้วก็ลืมสิ่งของในชีวิตประจำวันนะ มีปัญหาในการค้นหาคำที่เหมาะสมในการเรียกวัตถุนั้นๆนะ แล้วก็การแสดงความคิดการสนทนาก็จะสับสนไปหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการคิดและการใช้เหตุผล โรคอัลไซเมอร์นั้นจะทำให้เกิดความยากลำบากในการมีสมาธิการคิดโดยเฉพาะการคิดกับสิ่งที่เป็นนามธรรมนะคะ เช่นตัวเลขนะ การทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างพร้อมกันเป็นเรื่องยากเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเรื่องการ จัดการการเงินสมุดเช็คดูยอดคงเหลือ การชำระบิลต่างๆให้ตรงเวลานะ ในที่สุดคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ก็จะไม่สามารถจดจำหรือจัดการกับตัวเลขได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ การตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจต่างๆ โรคอัลไซเมอร์ก็จะทำให้ความสามารถในการตัดสินใจแล้วก็วิจารณญาณในสถานการณ์ประจำวันลดลง ตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งอาจจะตัดสินใจเลือกในการสวมเสื้อผ้าผิดประเภทในสภาพอากาศนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนที่จะตอบสนองปัญหาในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่น บุคคลนั้นอาจจะไม่รู้วิธีจัดการกับอาหารที่ไหม้อยู่บนเตาหรือตัดสินใจขณะขับรถ เพราะฉะนั้นคนเป็นโรคอัลไซเมอร์นั้นก็มีความเสี่ยง มีความอันตรายนะคะ อย่าให้ทำกับข้าว อย่าให้ขับรถนะคะ การวางแผน การวางแผนและการปฏิบัติงานที่คุ้นเคย กิจกรรมประจำวันที่ต้องทำตามขั้นตอนตามลำดับนะ คนเป็นโรคอัลไซเมอร์นั้นก็จะไม่สามารถทำได้เลยนะคะ เช่น รวมถึงการทำอาหารหรือว่าการเล่นเกมโปรดนะ ในที่สุดคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางบุคลิกภาพนะคะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การเปลี่ยนแปลงทางสมองเกิดขึ้นในโรคอัลไซเมอร์ จะส่งผลต่ออารมณ์ พฤติกรรม ภาวะซึมเศร้านะ สูญเสียความสนใจในกิจกรรมนะคะ ผู้ป่วยก็จะถอนตัวออกจากสังคม มีอารมณ์แปรปรวน มีความไม่ไว้วางใจผู้อื่น มีความโกรธ มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการนอนนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดการพเนจรนะ การสูญเสียการยับยั้งชั่งใจ มีอาการหลงผิด เช่น เชื่อว่ามีของถูกขโมยมานะคะ แล้วก็ลืมวิธีการทำงานพื้นฐานนะ จนสุดท้ายอาจจะลืมแม้กระทั่งการแต่งตัวแล้วก็การอาบน้ำได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีญาติหรือว่าคนสนิทเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์ เราต้องให้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะ อย่าไปโกรธ อย่าไปโมโหเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้แกล้งนะ บางทีมันก็เหมือนแกล้ง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้แกล้งค่ะ ก็มาดู เอ่อ preserve skill ของคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ ก็คือทักษะที่เก็บรักษาไว้ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางความด้านความจำนะ หรือทักษะอย่างมาก แต่ผู้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นั้นก็ยังสามารถรักษาทักษะบางอย่างไว้ได้นะ แม้ว่าอาการจะแย่ลงก็ตาม ทักษะที่รักษาไว้อาจรวมถึงการอ่าน การฟังนะคะ หรือการเล่าเรื่อง การแบ่งปันความทรงจำ การร้องเพลง การฟังเพลง การเต้นรำ การวาดภาพ หรือว่าการทำงานฝีมือ ทักษะเหล่านี้อาจถูกรักษาไว้ได้นะคะ เพราะถูกควบคุมโดยส่วนต่างๆของสมองที่ได้รับผลกระทบ คนละส่วนนะคะ คนละช่วงกับสิ่งสิ่ง ช่วงที่เกิดโรคนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่ควรจะไปพบแพทย์นะคะ เงื่อนไขหลายอย่างอาจส่งผลให้เกิดการสูญเสียความทรงจำ หรืออาการทางสมองเสื่อมอื่นๆ เงื่อนไขบางอย่างสามารถรักษาได้ หากคุณกังวลเกี่ยวกับความจำ หรือทักษะการคิดอื่นๆ ให้ปรึกษาผู้ให้บริการสุขภาพของคุณก่อนนะคะ หากคุณกังวลเกี่ยวกับทักษะการคิดที่คุณสังเกตได้จากสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อน ให้พูดถึงความกังวลของคุณแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับการ ความกังวลต่างๆไปกับแพทย์นะคะ ไปหาคุณหมอหรือไปหาผู้ให้บริการสุขภาพในชุมชนของคุณนะ ในประเทศของคุณค่ะ มาดูเรื่อง complication นะคะ หรืออาการของอัลไซเมอร์ เช่น จะมีอะไรบ้างนะ ก็มีความจำเสื่อมนะ สูญเสียการความสามารถในการใช้ภาษา การตัดสินใจบกพร่อง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางสมองอื่นๆ อาจทำให้ยากต่อการจัดการสภาวะสุขภาพอื่นๆ ผู้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ ก็จะไม่สามารถบอกใครบางคนเกี่ยวกับความเจ็บป่วยได้นะ เช่นเขาเจ็บก็จะบอกไม่ได้ด้วยนะคะ อธิบายอาการของโรคอื่นๆนะ เราก็ต้องทำตามแผนการรักษานะคะ เวลาสมมุติมีคนไข้มาปรึกษา เราก็ต้องอธิบายแผนการรักษานะ อธิบายผลข้างเคียงของยานะคะ เมื่อโรคอัลไซเมอร์เข้าสู่ระยะสุดท้าย การเปลี่ยนแปลงทางสมองก็จะเริ่มส่งผลต่อการทำงานทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะส่งผลต่อความสามารถในการกลืนนะคะ การทรงตัว การควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้ และกระเพาะปัสสาวะ ผลกระทบเหล่านี้เองก็จะทำไปสู่ทำนำนำคนไข้นะไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ เช่น การหายใจนะคะ การเอาอาหารกลืนอาหารเหลวนะคะ หรือบางทีก็อาจจะมีการสำลักนะคะ แล้วก็มีไข้หวัดปอดบวมติดเชื้ออื่นๆง่ายขึ้นนะคะ มีกระดูกหักแผลกดทับ บกพร่องทางโภชนาการ มีการขาดน้ำ ท้องผูกหรือว่าท้องเสีย มีปัญหาเกี่ยวกับช่องปาก แผลในปากหรือฟันผุได้ด้วยนะคะ มาดูเรื่อง อ่า การ prevention นะคะ หรือว่าการป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ อัลไซเมอร์นั้นจริงๆก็ไม่สะ ไม่ใช่ภาวะที่สามารถป้องกันได้ แต่อย่างไรก็ตาม ปัจจัยเสี่ยงในการดำเนินชีวิตหลายอย่างสามารถป้องกันและแก้ไขได้นะคะ หลักฐานแสดงให้เห็นว่าการทำตามขั้นตอนเพื่อลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ การควบคุม เอ่อ เบาหวาน ควบคุมความดัน ควบคุมคอเลสเตอรอล ไขมันในหลอดเลือดนะ ก็สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะอัลไซเมอร์ได้นะคะ แล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่ทำจากผักและผลไม้สดนะคะ ใช้น้ำมันที่มีประโยชน์นะ คืออาหารที่มีไขมันอิ่มตัวต่ำนะ แล้วก็ คุณถ้าหากคุณสูบบุหรี่คุณก็ต้องเลิกซะนะคะ ดื่มเหล้าคุณก็ควรจะต้องเลิกนะคะ การศึกษาในระยะยาวชิ้นหนึ่งนะคะ ในฟินแลนด์นั้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนั้นช่วยลดความเสี่ยงทางความคิดของผู้มีความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อม ผู้ที่อยู่ในการทดลองในการ รับการฝึกอบรมนะคะ กลุ่มที่เน้นเรื่องอาหาร การออกกำลังกายและกิจกรรมในการทำสังในกิจกรรมทางสังคมนั้นก็สามารถลดความเสี่ยงของสมองเสื่อมได้นะคะ การฝึกสอนเกี่ยวกับการทำอาหาร การออกกำลังกาย การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคะ เอ่อ เรื่องอาร์ต ครีเอทีฟ ต่างๆนะคะ การมี สุขภาวะที่ดีนะคะ ฝึกอ่านหนังสือ ฝึกเต้น ฝึกร้องเพลง อะไรแบบนี้นะคะ ในออสเตรเลียก็มีการศึกษานะคะว่าสามารถลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ได้ค่ะ การมีระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ระดับไขมันในเลือดสูง หรือระดับน้ำตาลในเลือดสูง เป็นระยะเวลายาวนาน แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้นั้น ก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งนะคะที่สำคัญมากที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ เพราะฉะนั้นหากคุณผู้ฟังนะคะ ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นคอเลสเตอรอลสูง ไขมันสูง ไตรกลีเซอไรด์สูง หรือว่าเป็นเบาหวานชนิดที่สอง น้ำตาลในเลือดสูงนั้น การควบคุมให้อยู่ในระดับปกติ จึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ คุณพร้อมที่จะดูแลหลอดเลือดของคุณแล้วหรือยัง อาหารเสริมคอเลสเตอรอลบาลานซ์นะคะ เฉลี่ยเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น ลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง ลดหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวาน ภาวะน้ำหนัก น้ำหนักเกิน น้ำตาลในเลือดสูง ตลอดจนลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้เราก็มาชมรีวิวลูกค้าบางส่วนนะคะ ประสบการณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม คอเลสเตอรอลบาลานซ์ แล้วก็ เซเว่น Day Fat Burner นะคะ อันนี้ในส่วนของเรื่องน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็จะมีรีวิวมามากมายเลยนะคะ เช่น ค่าน้ำตาลลดลงเป็นปกติแล้วนะคะ หลังจากใช้อาหารเสริมเพียงขวดเดียวนะคะ สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะ จากจังหวัดนครราชสีมา ท่านก็แรกปรึกษานั้นค่าน้ำตาลของคุณแม่ของท่าน สองร้อยถึงสามร้อย มีอาการชากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ แล้วเมื่อท่านสั่งซื้อครั้งที่หนึ่งก็น้ำตาลลดลงเหลือประมาณหนึ่งร้อยนะคะ และสั่งซื้อครั้งที่สอง น้ำตาลนั้นลดลงเหลือแปดสิบ แล้วก็อาการต่างๆดีขึ้นเป็นปกตินะคะ ค่าน้ำตาลเป็นปกตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเรามีรีวิวมากมายเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นรีวิวล่าสุดที่ ท่านผู้มีอุปการะคุณนะคะ คุณลูกค้าของเราได้ส่งมาให้ เราเรารับ รับชมกันนะคะ ก็ต้องกราบขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าด้วยที่ส่งรีวิวมาค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกรีวิวหนึ่งนะคะของคุณลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะคะคุณแม่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีตรวจร่างกายแล้วค่าต่างๆดีขึ้นเป็นปกติทุกค่าเลยนะคะหลังจากใช้อาหารเสริมคอเลสเตอรอลบาลานซ์และ เซเว่น Day Fat Burner ของเราไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เซเว่น Day Fat Burner และ Cholesterol Balance ก็มีโปรโมชั่นนะคะซื้อแพ็คคู่นะคะคือ Cholesterol Balance หนึ่ง ขวด เซเว่น Day Fat Burner หนึ่ง ขวดนะคะราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ คุณก็สามารถที่จะได้รับอาหารเสริมคู่นี้นะไปลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะลดอาการเส้นเลือดแตกตีบตันรวมถึงลด เบาหวานลดความเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ ก็ถึงมาถึงขนาดนี้ดิฉันนะคะหมอเจสก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมจนจบคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนกราบขอบพระคุณค่ะ